สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิม มื้อนี้ก็มาอัปเดตข่าวสาร พระเอกกับนางเอก บอสแพรวน้องซันเพิ่นไปเที่ยวอันทางใต้ตรังแหม โอ้ย ทะเลหวานหลายพี่น้อง แม่แม่เอฟซี ทะเลหวานเจี๊ยบ หวานคัก โอ้ย มีแต่รูปงามๆ พี่น้อง ถ้าแม่นเพิ่นมีความสุข นี่แหละความสุขที่แท้จริง พี่น้อง ความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องไปจกตา ไม่ต้องไปหยังเลย นี่คือความสุขล้วนๆ เลยค่ะ นี่ก็ไปอัน ขอให้มีความสุขมากๆ นะ บอสแพรวน้องซัน ขออนุญาตนะคะ ขอให้มีสุขมากๆ แล้วกลับมามีพลัง เติมพลังให้เยอะๆ แล้วกลับมาทำงานต่อ เราจะไม่เหนื่อย มีแรงต่อสู้ ขอให้ทำในวันนี้ให้ดีที่สุด ขอให้มีความสุขมากๆ มากๆ ไปอันฟังแม่ๆ เอฟซีก่อนเนาะจ้ะ ชอบดูค่ะ น่ารักมาก น่ารัก แอกคู่นี้ชอบจัง น่ารักเลย ลูกเอ๋ย ขอให้รักกันตลอดไปจ้า ไผบ่มักกะเลิกติดตามไปเลย พะนะพูดนี่ โอ้ย เว้าถืกใจ ไผบ่มักกะเลิกติดตามไปเลย แมน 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 ขอให้รักกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ น่ารักจ้าแม่แพรว เบิ่งคำสิเว้า เบิดคำสิเว้าพะนะ เบิดคำสิเว้า ผิดกับพ่อของลูก อันนี้ก็บ่อ่านต่อเด้อ อ่านเท่านี้แหละเนาะ ไปอ่านอันเลี่ยมไปผ่าน ลงมาเยอะๆ ใครไม่ชอบให้มันดิ้นตายไปเลย แม่ชอบนะ ผู้ใดบ่มักให้มันดิ้นตายไปเลย แม่ชอบ น่ารัก น่ารัก อันไหนอันคอมเมนต์มาบ่ อันนั้นกะยายพันธุ์สิบ่อ่านเด้อจ้า เฮ็ดโลดมักบักหล่า เอื้อยมักแน่ ดีๆ แม่น เฮ็ดอีหยังที่เฮามีความสุข เฮาบ่ไปเดือดร้อนไผ เฮาบ่เน้นแต่ว่าความสุขของเฮา ตอนนี้เฮาโฟกัสเรื่องความสุขของเฮาเนาะ บ่ต้องไปสนใจ คือเฮานี่ไปเที่ยวกลับมา เฮาได้พลังกลับมา มาเฮ็ดงาน มาทำงาน เฮาก็มีความสุข คนที่เว้าเฮา เขาก็บ่ได้เอาเงินมาให้เฮาแม่นบ่พี่น้อง แม่ๆ หมู่เจ้าว่าบ่ ขอให้บอสแพรวน้องซันมีความสุขมากๆ รวยๆ ปังๆ คิดอะไรก็สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ กลับมา ทำงานสู้ต่อ สู้เพื่อลูก เพื่อครอบครัว เพื่อความสุขของตัวเอง ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องใคร ไม่ต้องไปสนใจเรื่องใครพูดว่าไม่ชอบเรา เราก็ตัดไป เรามีความสุข เรามีความสุข ให้คิดแค่นี้ มื้อนี้ยายพันธุ์ก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ